สมายกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่โตเลยสำหรับน้องสมายที่ในรายการของพี่กั้งกับพี่โดม
อ่า เป็นไงบ้างคะกั้ง
ครับ
รู้
หมายถึงว่าคำถามคือ
คือได้พูดคุยกับน้องหรือยัง
อ๋อโอเครับรู้เรื่องตั้งแต่วันที่ไปถ่ายทำแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรมากมายเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจะมีเทปอะไรออกมาครับ
อย่างน้องลูก
คิดว่ามันจะเป็นประเด็นใหญ่โตเกิดขึ้นมาไหมครับหลังจากที่เพราะว่ากั้งเองอาจจะได้ไปดูน้องถ่ายทำด้วยใช่ปะ
ครับผมใช่ฮะก็ถ้าใครได้ดูเทปจะเห็นว่ามีผมอยู่ในนั้นด้วยแหละนะฮะก็ถามว่าจะรู้ไหมว่าอนาคตจะเป็นยังไงตอนนั้นเราไม่รู้หรอกครับเพราะว่าที่พูดไปทั้งหมดคือมันเป็นintention ที่มันไม่มีทางรู้ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คาดการณ์อะไรไว้เลยครับ
อย่างพอตัวละครเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยน้องเขาเครียดไหมนะตอนนี้ที่แบบมันมีการกระทบหลายคนอะไรอย่างเงี้ยน้องเครียดไหม
แบบว่ามันมีปมหลาย
ในตอนนี้เลย
ณตอนนี้เลยตอนนี้ดีขึ้นครับตอนนี้ดีขึ้นมากๆเลยเพราะว่าต้องยอมรับว่า เวลามันผ่านมานานแล้วด้วยมันเป็นเรื่องอดีตอะนะครับแล้วก็มันไม่ใช่บางเรื่องที่แบบเฮ้ยเพิ่งเกิดขึ้นแล้วเราจะรู้สึกว่ายังช็อกอยู่หรือ impact อยู่ไม่มีแบบนั้นแน่นอนครับ
ไม่หมายถึงว่าเครียดเรื่องแบบว่ากระทบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับโยงไปหาคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยน้องแบบ
ๆที่มันแบบว่าโยงไปหาคนนู้นโยงไปหา
อ๋อโอเค
รู้แบบเครียดไหม
อันที่เครียดมากๆอันแรกเลยคือของพี่ใหม่ดาวิกาแน่นอนครับเพราะว่าไม่ใช่คือน้องกับพี่ใหม่ก็คือรักกันมากๆแล้วก็สนิทกันมากๆตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่น้องได้ลงไปใน
เออ อ่า
IG แหละผมคงไม่แตะ detail ไปถึงตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างของเขาสองคนเนาะแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นก็ไม่สามารถรู้ได้แต่ก็รู้ว่าน้องเครียดไปถึงพี่ใหม่อย่างเงี้ยแน่นอนพี่ใหม่พี่เต๋อเป็นน้องที่เขารักมากๆแน่นอนครับ
อืม
กับใครนะครับ
พี่ใหม่ดาวิกาได้คุยกันยัง
อ๋อ
หลังจากที่น้องโพสต์ข้อความไปว่าไม่ใช่พี่ใหม่
ครับผมว่ามันเป็นความเป็นห่วงแล้วก็มันเป็นความต้องใช้คำว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเรา100%แน่นอนแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้ามันไปถึงใครและทำให้ใครเดือดร้อนมันก็เป็นปกติที่น้องจะได้เข้าไปคุยแล้วก็พูดคุยกันครับผม
แสดงว่าน้องกับพี่ใหม่ได้มีการพูดคุยเคลียร์กันจบเรียบร้อยแล้ว
มันเหมือนคนที่เคยรู้จักกันนะครับแล้วก็พอมีเรื่องเกิดขึ้นมาแน่นอนมันต้องทักไปถาม ความรู้สึกหรืออะไรกันอยู่แล้วใช่ครับผม
ครับ แล้วกับคนอื่นๆที่โดนโยงโดนผุดชื่อขึ้นมาตอนณตอนนี้ตัวสมายเองเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างของคนอื่นๆผมต้องพูดว่ามันไม่ได้มีนะครับที่เป็นใครแล้วก็อย่างตัวน้องเองก็มองว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับอย่างเราผมพูดในฐานะผมดีกว่าว่าสิ่งที่ผมทำได้คือให้กำลังใจอย่างเต็มที่อยู่แล้วตั้งแต่วันที่รู้ว่า มันเป็นความรู้สึกของน้องที่น้องได้พูดออกมาแล้วน้องก็รู้สึกดีแล้วในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เป็นแค่คนที่อยู่ข้างๆที่คอยดูแลรักษาใจแล้วก็เราทำอย่างนั้นมาอยู่แล้วด้วยครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรทำพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
เห็นก็บอกว่าน้องเครียดเรื่องพี่ใหม่กับเรื่องที่มันมีประเด็นที่โดนน้องโดนตีกลับเกี่ยวกับว่าน้องเป็นเด็กเลี้ยงแกะกับเรื่องราวที่มันมีว่ามีคนถามว่าน้องเป็นแบบขุดเรื่องขึ้นมาโกหกอะไรเงี้ยน้องว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
อืม โอ้โฮถ้ามันอะไรที่มันไม่ใช่ประเด็น จริงๆหรือว่าประเด็นที่เป็นคนพูดขึ้นมาเองเราไม่ใส่ใจอยู่แล้วพูดตรงๆนะครับเพราะว่าเราอยู่ในวงการตรงนี้มันมีเรื่องมากมายเข้ามาแม้กระทั่งว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว10ปีนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าความใส่ใจเราให้ขนาดไหนเราให้ถึงการที่ว่ามันไปกระทบทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นก็คือพี่ใหม่ก็เป็นเรื่องเดียวเลยครับที่เรากับน้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกับพี่เขาให้รู้นะว่าเราไม่มีความตั้งใจเลยใช่ครับแล้วก็ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีก็เลยไม่มีอะไรติดค้างใจ
ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสน้องก็ไม่ได้ซีเรียสกับคนแบบว่าไม่เชื่อหรือว่าอะไร
ไม่ครับเราไม่ได้ต้องการบอกมาว่าให้ใครเชื่อหรือมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นถ้าใครดูคลิปจะเห็นว่ามันเป็นแค่การที่ได้พูดไปตามโฟลว์แล้วก็เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วจบไปแล้วด้วยซ้ำครับผมก็เลยคิดว่ามันไม่ได้ มีอะไรเอฟเฟกต์มาจนถึงทุกวันนี้ครับผม
แล้วตัวน้องสมายเองมีการอยากจะเคลียร์อะไรอีกไหมครับสำหรับตัวน้องเองที่กับที่กั้งได้พูดคุยกันหรือได้เจอน้องอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรื่องเคลียร์เนี่ยไม่มีเลยนะครับผมเพราะว่าด้วยอย่างที่บอกไปว่าความตั้งใจในตรงนั้นก็คือไม่ได้ตั้งใจออกมาพูดด้วยซ้ำแต่พอเรื่องราวมันออกมาแล้วมันใหญ่โตขึ้นเราก็เลยไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปแก้อะไรกับสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้นครับผม
แล้วสมายเองได้มีการคุยกับมาตังยัง
กับใครนะครับ
มาตังเดอะสตาร์
คุยหรือยังเหรอฮะหลังจากเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับคือต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนที่รู้จักกันมาหรือว่าเหมือนพี่ใหม่ที่น้องรู้จักสนิทมานะฮะผมเชื่อว่ามันมีการพูดคุยกันแหละมันเหมือนเป็นบุคคลที่โยงไปเราก็ต้องเข้าไปคุยไปเข้าใจกันว่าเฮ้ยเรื่องของเรากับเรื่องของคุณมันอาจจะคล้ายกันหรือไม่เหมือนกันยังไงก็ตามมันเป็นเรื่องของคนสองคนซึ่งผมไม่รู้ทั้งคู่นะฮะทั้งน้องสมัยเวลานั้นกับมาตังเวลานั้นก็ไม่ใช่คนที่ผมสนิทนะฮะผมก็เลยไม่สามารถพูดได้ว่าเขาพูดคุยกันยังไงบ้างอะไรผมไม่รู้เลยครับ
เออที่ เออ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  แต่ณตอนนี้กั้งยืนยันแล้วว่าตัวน้องไม่ได้เครียดอะไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นณตอนนี้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีผลกระทบหลายๆฝ่ายเหมือนกันผลกระทบต่อองค์กรด้วย
ถ้าถามว่าผลกระทบหลายๆฝ่ายเนี่ยผมมองว่ามันจบไปแล้วด้วยครับแล้ว
เออ
ก็ไม่ได้มีผลกระทบที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องมานั่งคุยต้องมานั่งเคลียร์อะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถามว่าน้องรู้สึกยังไงตอนนี้ทั้งน้องทั้งทุกคนที่เกิดขึ้นผมว่าทุกคนก็ happy ครับ
เอา
เพราะว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
เออแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกชาวนงชาวเน็ตอะไรไหมครับเพราะบางคนก็เข้าไปต่อว่าน้องอะไรเงี้ยเลย
ผมเป็นคนหนึ่งที่ก็เข้าไปอ่านแน่นอนเพราะว่าเราเป็นคนที่ต้องอยู่ข้างๆน้องนะครับผมก็เรื่องราวต่างๆที่ผมรับรู้ผมเชื่อว่าตัวผมเองหรือตัวน้องเองก็ดูแลรักษากันอย่างดีนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจทั้งหมดดีกว่านะฮะที่น้องน้องๆพี่ๆทุกคนแล้วก็เขียนออกมาให้รวมถึงหลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้องผมมองว่ามันเป็น ความรู้สึกที่ดีครับที่น้องได้รับตรงนี้มาแล้วก็ขอให้ทุกคน support น้องแล้วก็ผมแล้วก็ Waterfall
เออก้าวพี่ก้าว
<laughs> ด้วยนะครับผม
พี่ขอคำถามสุดท้ายมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยติดต่อมาทั้งคู่ให้เข้าไปพบพูดคุยกับเรื่องนี้มีปะ
ครับ ไม่มีเลยครับอันนี้ผมคงต้องพูดว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนในองค์กรนี้อยู่แล้ว
เออ เออเออเออ
ถูกไหมครับตอนนี้นะฮะทุกวันนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่
เขายังไม่ได้ติดต่ออะไรมายังไม่ได้เรียกพบเรียกอะไรอย่างงี้เรียก
คือผมว่ากระแสข้างนอกมันใหญ่กว่าที่เป็นจริงนะครับผมแล้วก็ข้างในเนี่ยตอนนี้มันเป็นแทบจะเป็นเรื่องของคนสองคนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีเหตุการณ์ที่จะต้องสานไปถึงเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านี้แล้ว
เออ ครับอ่ะพูดถึงละครเวทีนี้พี่นี่ใกล้อยากพูดมานานแล้วแหละเออเป็นยังไงบ้างสำหรับ
ครับผม ประเด็นคือที่ผมอยากพูดถึง Waterfall เพราะว่าผมเคยไปดู Waterfall ตอนที่อยู่อเมริกาด้วย
อ๋อ อ่ะโอเค
ผมเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ผมต้องพูดถ้าไม่ใช่ผมไม่รู้จะใครพูดนะฮะ
อ่ะ
คือ ผมดีใจมากๆตั้งแต่ตอนที่เห็นพี่บี้เล่นตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ความรู้สึกของ Waterfall เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยแล้วก็เล่นมาหลายปีแล้วแต่ว่าพอเราไปได้เห็นพี่บี้ไปอยู่ในอเมริกาแล้วเล่นนะฮะเรามองเห็นว่าบทไทยก็ใหญ่มากและยิ่งใหญ่ได้ไปถึงระดับโลกมากๆเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับผมเราได้ยกบทนั้นมาที่นี่แล้วก็พัฒนาต่อไปและมีนักแสดงบรอดเวย์มาเล่นจริงๆผมก็เลยอยากจะนำเสนอดีกว่าว่าใครที่ชอบละครเวทีแล้วไม่มีโอกาสที่จะบินไปถึงอเมริกาต้องดูครับเรื่องนี้ผมว่าทุกคนต้อง happy แน่นอนครับ
เห็นว่าโปรเจกต์นี้ก็เตรียมมานานมากๆด้วย
เป็น10 ปีเหมือนกันใช่นะแล้วผมเองก็ใช่ผมเองก็ไปดูมา10 กว่าปีเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มัน ทุกฝ่ายตั้งใจจริงๆไม่ใช่แค่พี่บอยที่เป็นผู้กำกับแล้วก็ตัวนักแสดงทุกๆคนนะฮะ ผมได้มีโอกาสเข้าไปเจอทีม choreograph ของทีมนี้ด้วยแล้วก็ได้พูดคุยกันทุกคนตั้งใจมากๆครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากครับใครที่ชอบละครเวทีถ้าคุณดูมาทุกเรื่องของรัชดาลัยเรื่องนี้ฮะเลเวลแบบ international ห้ามพลาด
พลาดไม่ได้เลย
ห้ามพลาดแน่นอน
เราพี่ก้าก็คาดหวังไว้สูงมากเพราะว่าอ่ะ
ครับผม
เอออย่างเพราะเราเคยดูมาแล้ว
คนไทยได้ดูเป็นครั้งแรกแต่เราเคยได้ดูไปก่อนแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมไทยเข้ามาเกี่ยวในละครเวทีด้วย
ผมคาดหวังสูงเพราะว่าผมได้เจอพี่บอยแล้วพี่บอยบอกว่ากั้งมันดีมากผู้กำกับมาพูดกับผมแบบนี้ผมก็ต้องรู้สึกว่าวันนี้ตั้งใจมาดูเลย
<laughs> อ่า
มีฉากที่เรารอคอยไหมคะกั้งแบบเฮ้ย
ทุกคนรู้อยู่แล้ว Waterfall คืออะไรฮะน้ำตก
เออตก
ตก
นะฉากน้ำตกครับผม วันนี้ก็พร้อมมาเปียกแล้วฮะ <laughs> ครับผม
โอเค
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ